สวัสดีครับผมเอสจาก xenongame นะครับ วันนี้จะพาไปตามหายาน Sentinel ทรง Dragonfly สีแดงขาวแล้วก็ดำช่อง supercharge 4 ช่องติดกันเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในกาแล็กซี่ฮิลเบิร์ตนะครับ ใครที่กำลังมองหายานที่มีช่อง supercharge 4 ช่องติดกันมานะลำนี้เป็นอีกหนึ่งลำที่โคตรสวยนะครับ มาใส่พิกัดประตู portal ตามผมได้เลยนะครับ ไปเลย โอเคเราก็มาถึงพิกัดปลายทางที่เรียบร้อยนะครับ ตรงนู้นเลยเน่งๆเลยมี communication 1อันนะครับเดี๋ยวขอมองไปรอบๆก่อนใช่มีอันเดียวครับ ตรงนู้นเลยเน่งๆเลยครับ หน้าประตู portal โผล่มาแล้วเจอเลยนะครับ มาดูข้อมูลดาวกันสักนิดนึงนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในดาวดวงนี้นะครับ Dissonance Detected ถูกต้องนะครับ เจอเมื่อ 4 เดือนที่แล้วนะครับ จากคุณ Purple Frames นะครับ คนนี้หาช่อง Supercharge 3 ช่อง 4 ช่องเก่งมากครับ ไป นะ ไปตรงจุด Communication ได้เลยนะครับ ถึงแล้วนะครับ มาตอนมืดอีกแล้วเราเนี่ย <laughs> ข้อมูลที่ผมได้มาคือเป็นยาสีแดงดำขาวนะครับ ขาวนิดๆหน่อยๆนะ ขอดูไฟท้ายหน่อย เพราะว่าผมมองไม่เห็นโอเค ไฟท้ายไม่ได้ครบนะครับ ขาดตรงนี้ 2 จุดนะ แต่ไม่เป็นไรครับ ให้อภัยได้ เพราะช่อง supercharge 4 ช่องติดกันหล่อๆเลยครับ มาดูสีกันนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นกลางวันก่อนนะ มาดูทรงยานกันนะครับ เป็นยานทรง Dragonfly นะครับ ปีกพับได้นะ U-Wing นะครับ สีแดงดำแล้วก็มีขาวทางด้านท้ายนิดนึงนะ กับตรงกระบอกไอพ่นตรงนี้นะครับ สวยงามมาก นะครับ ทางด้านหน้าก็จะมี I-wing นะ ที่เป็นแบบ I-wing ที่อยู่ทางด้านล่างนะ คู่หนึ่งครับ ทำให้ยานลำนี้ดูเหมือนกับแมลงที่มีแบบมีเขี้ยวอ่ะ น่าจะประมาณนี้นะ พูดถูกปะ <laughs> ส่วนช่อง supercharge มีทั้งหมด 5 ดวงนะครับ หายไป 2 นะ ไม่เป็นไรให้อภัยได้ เพราะว่าลำนี้ช่อง supercharge 4 ช่องนะ พอยต์หลักที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาคือหายานที่มีช่อง supercharge 3 ช่อง 4 ช่องนะครับ แล้วก็ยานลำนี้มีช่อง supercharge 4 ช่องนะครับ ต้องการความแรงนะ สวยน้อยหน่อยแต่ต้องการความรุนแรงนะ ประมาณนี้เลยครับ สวยงามมาก ไป compare กันนะครับ เริ่มต้นเป็นคลาส C นะครับ compare เลยตอนนี้ยานผมเต็มนะ เดี๋ยวขอดูยานที่ผมจะเคลียร์หน่อยสิ โอเค ผมก็เอายานมาเก็บไปที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ช่องว่าง 1 ช่องนะ โอเค compare เลยครับ เคลมยานไปที่เรียบร้อยนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ Space Station นะครับ เอายานไปอัพคลาสแล้วก็ไปอัพช่องกันนะ อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนยานก่อนนะครับ มาอัพคลาสกันนะครับ เรียบร้อยนะครับอัพเป็นคลาส S เรียบร้อยนะ มาดูช่อง supercharge กันนะครับ ทีเด็ดอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ไป ยังไม่โผล่ขึ้นมานะเดี๋ยวอัพคลาสอัพช่องเดี๋ยวอัพช่องก่อนนะ นั่นเข้าตรงนี้นะครับ ปั๊บเรียบร้อย นะครับ ช่อง supercharge 4ช่องเป็นตัว T กับหัวแบบนี้เลยนะครับ วางเทคโนโลยีได้ดีมากๆนะครับสำหรับผมนะ ตรงนี้ผมอาจจะวางเป็นตัวไคฟาไนท์เดี๋ยวตรงนี้เป็นไคฟาไนท์ที่เป็นเทคโนโลยีหลักนะครับ ส่วน 3 อันนี้ผมจะใส่เป็นเทคโนโลยีที่เป็นคลาส S นะ ส่วนอันนี้ผมจะใส่ไคฟาไนท์ที่เป็นคลาส B นะครับ มันจะมีคลาส B มาให้ด้วย1อัน แบบนี้นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นคลาส S นะ โอ้โหทำ DPS ได้เยอะพอสมควรเลยนะครับสำหรับช่อง supercharge ที่เป็นตัว T แบบนี้นะครับ คือหมานมากเลยเรียบร้อยนะครับสำหรับการอัพคลาสอัพช่องนะ ช่อง supercharge เฟี้ยวๆนะครับเก็บขึ้นบินกันนะครับ ไปดูสีจริงๆกันที่นอกอวกาศดีกว่า ในนี้มันมืดครับ โอ้ทรงดีอยู่นะ โอ้ทรงดีมากเลยครับ น่าเสียดายตรงที่ว่าไฟท้ายเนี่ยขาดไป2ดวงนะ ถ้าไฟท้ายครบเต็มนะ นี่ผมเอามาใช้เป็นยานหลักเลยเนี่ย สวยครับ เพราะว่าผมชอบตรงความที่มันมี layer ตรงนี้กับทางด้านล่างที่พอมันไม่มีขาเนี่ย มันจะมีตุ่มๆแบบเนี้ยโผล่มานิดนึงนะ ด้วยความที่มันเป็นปีกไอวิงนั่นเองนะ ปีกไอวิงเนี่ย มันจะยื่นมาจากข้างหลังมาโผล่ข้างหน้านี้นะครับ แล้วส่วนทางด้านหลังเนี่ยมันก็เลยเป็นมนๆแบบนี้นะครับโค้งๆแบบนี้นะ สวยมากครับผมชอบเลยเพราะยานลำนี้ไม่มีขาพอลงจอดปุ๊บมันจะมีขาเล็กๆนะครับ น่ารักดี ส่วนเรื่องของสีเฟี้ยวมากครับ แดงขาวดำนั่นเองนะ สวย ยานลำนี้สวยมากครับ ชอบความที่แบบโอ้สีแดงสดๆนะ ตัดกับดำแล้วก็มีขาวมาเจือนิดนึงนะ โอ้โห สวยจัดสำหรับคนที่ไม่ได้ติดเรื่องไฟท้ายนะ มารับไปได้เลยนะ เพราะว่าช่อง supercharge 4ช่องเป็นตัว T แบบนี้เลยนะครับ เฟี้ยวมาก โอ้เนี่ย เป็นตัว T แบบนี้เลยนะ วางเทคโนโลยีกันแจ่มเลย
ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ